สวัสดีครับ วันนี้ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาเบิงแปลงปลูกฟักแฟงครับ เป็นบักแฟงที่พี่น้องเกษตรกรเฮาปลูกในช่วงฤดูแล้งครับ ปลูกช่วงเดือนเมษา เดือนมีนา เดือนเมษาครับ ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม ตอนนี้ก็คือวันที่ 30 เมษายน 2566 ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกจั่งใด เพิ่นดูแลจั่งใด บักฟักบักแฟงเพิ่นค่อยงามอยู่ในช่วงของหน้าแล้ง ประมาณ 45 มื้อครับ ตอนนี้กำลังให้หน่วย เก็บเที่ยวแรกไปแล้วครับ เก็บเที่ยวแรกไปแล้ว หน่วยกก ตอนนี้มาเบิ่งผลผลิตที่เกิดจากการปลูกฟักแฟงหน้าแล้งเป็นจั่งใด ซึ่งต่อไปก็จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝน คือเดือนพฤษภา มิถุนา ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ราคาค่อนข้างดีครับ เนื่องจากว่าเข้าสู่ช่วงที่นักเรียนเปิดโรงเรียน เป็นช่วงที่มีพ่อค้าเพิ่นเอาบักฟักบักแฟงไปขายให้กับโครงการอาหารกลางวัน และในขณะเดียวกันช่วงเดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 ต่อไปนี้เป็นช่วงของงานบุญงานประเพณีครับ งานมงคล เฮ็ดให้พืชผักขายดิบขายดี มีราคา เพิ่นปลูกจั่งใด เพิ่นดูแลจั่งใด เดี๋ยว Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปสอบถามข้อมูลกับเจ้าของสวน เจ้าของแปลง เจ้าของเกษตรกรตัวจริงครับ เป็นมืออาชีพที่ปลูกต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว ไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นพร้อมๆกับ Kwang E-Lee ครับ แม่น ตัวอยู่
อยู่ขยะบ่
แม่น บัดนี้หน่วยยาวๆจังซี่เฮ็ดจั่งใดมันค่อยยาว เฮ็ดจั่งใดมันค่อยยาว ใส่พันธุ์ใด
พันธุ์อันนี้ปิ่นเพชร
ปิ่นเพชร
แม่น
ปิ่นเพชรกับตัวใดที่ปลูก
ปิ่นเพชรกับปิ่นแก้ว ปลูกสมกัน
ปิ่นเพชรกับปิ่นแก้ว
แม่น
ปลูกผสมกัน
แม่น
หมายความว่าอยู่ในหลุมเดียวกันนี่แม่นบ่
แม่น
หลุมเดียวกันนี่เฮาใส่จักในที่เฮาปลูก
ใส่สามใน
ใส่สามใน
ใส่สี่ในก็ได้
สามสี่ใน บัดเฮาผสมกันครึ่งต่อครึ่งเลยแม่นบ่
แม่น
ปิ่นเพชรกับซองในปิ่นแก้วกับซองในแม่นบ่
เออ สองในเออ
บัดนี้หน่วยคือแต่ละพันธุ์มันหน่วยส่งคือกันแม่นบ่
หน่วยส่งคือกัน
ส่งคือกัน
แม่นแต่ว่าบานนี้ เพราะว่ามันได้สมกันแม่นบ่คือว่าเกสรมันสิไปสมกัน
ครับ
เกสรมันสิสมกันบานนี้มันสิออกมาพันธุ์แบบเดียวกันเลย
เกสรผสมกัน มันบัดนี้มันเป็นพันธุ์ผสม
ครับถ้าปิ่นทองมันสิเป็นหน่วยป้อม
ตัวนั้น
มันสิเป็นหน่วยสั่น
มันขายบ่ดีแม่นบ่
แม่น
ตลาดบ่มัก
ตลาดว่าเพราะว่าบัก ตัวนี้ ตัวปิ่นเพชรกับปิ่นแก้วนี่ คือมันสิใหญ่ขายแก่ก็ได้
ขายแก่ก็ได้ขายอ่อนก็ได้
แม่น ขายอ่อนก็ได้ขายแก่ก็ได้
ตลาดคือเขาบ่ตีแม่นบ่
เพราะว่า แม่นตลาดเขาบ่ตีเพราะว่าบ่ตีเพราะหยังหนึ่งถ้าหน่วยใหญ่นี่มา2-3 โลจังซี่เขาก็เอาขายแก่ครับ
ขายแก่
บาดนี้ ถ้าหน่วยอ่อนมันนี่ เขาก็เก็บอ่อนบานถ้าราคามันลงปุ๊บ บาทหนึ่งเขาพอจะเก็บเขาก็ปล่อยแก่ไว้ปล่อยแก่ไว้เขาก็ไปขาย2
แม่นบ่
บาท3 บาทบาทมันก็หน่วยละ3
ค
โล4 โล
ือถ้าหน่วยอ่อนราคาบ่ดีก็ถ้าขายหน่วยแก่
ก็คือครับคือขายหน่วยแก่
ก็ได้ราคาอยู่
แม่น หน่วย
บัดนี้
แก่มันก็หนักดีกว่ากัน
เฮาบ่ได้ผสมเลยแม่นบ่ปล่อยเขาผสมเองตามธรรมชาติแม่นบ่
บ่ ปล่อยเขาธรรมชาติเขาเลย
ให้แมงจับเอาแม่นบ่
แม่นให้แม่งเขาสิไปตอมไปตอมเกสรมันไปจับดอกตัวนี้ไปตอน จับดอกตัวนั้น
บัดนี้เฮาได้เด็ดหน่วยกกหน่วยอิหยังออกบ่เฮาบ่ได้เด็ดเลยบ่
บ่ ได้เด็ด
ปล่อยติดธรรมชาติเลย
ปล่อยอย่างเดียวกะว่าเฮา สมมุติว่า หน่วยโกกมันนี่มันสิได้ประมาณถ้าเฮาปลูกไร่หนึ่งนี่มันสิได้ประมาณ100ถึง200โลแม่นบ่หน่วยโกกมัน
ครับครับ
บานรอบสองปึ๊บ รอบสองนี่บานมันสิได้200มันสิได้300ถึง400โลรอบสองของมัน
คือหมายว่าเพิ่มเข้าไปอีก 2-3 เท่าพุ่นแม่นบ่
แม่นบานรอบสามรอบสี่ไปนี่ ถ้าไร่หนึ่งมันสิได้เป็นเกียบเป็นตันเลยบาน
หมายว่ามัน
มันสิดกไปหนาไหม
ดกไปหน้าแม่นบ่
ครับมันสิดกไปหนาเพราะว่าถ้าเฮาเอาหน่วยโกมันออกบาดนี้มันสิบ่กินน้ำเลี้ยงม้วนบาดนี้ม้วนหน่วยน้อยม้วนนั่น
ครับ
มันก็สิ
หมายความว่าอาหาร
มันสิบ่แย่งอาหารกัน
มันก็ ส่งมารุ่นต่อไปแล้วแม่นบ่
ครับเพราะว่ารุ่นแม่นรุ่นสองรุ่นสามมันนี่
รุ่น2 รุ่น3แล้วแม่นบ่
บักแฟงนี่ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยอยู่บ่เซานี่ มันสิได้เก็บอยู่ถึง20งวด
20งวด
แม่น
เขาว่า20งวดนี่แต่ละงวด
20เที่ย
ห่างกันหลายปานใดบัดนี้
3มื้อเก็บ
3มื้อเก็บ
แม่น บานมันสิมาเหมิดสูตรอยู่ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งถึง2 อาทิตย์นี่ มันสิมาเป็นหน่วยขึ้นมาอีกถ้าเฮาใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยไปเรื่อยมันสิบ่ค่อยขาด ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยมันสิขาดจนปุดไปเลยบักแฟง
แสดงว่ามันเก็บได้อยู่ประมาณจัก2เดือน
แม่น
2เดือนแม่นบ่
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเฮาสิดูแลมันดีบ่เท่านั้น
ถ้าใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนี่เก็บได้อยู่ 2เดือน
ถ้าใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆแม่นถ้าเฮาเก็บออกปุ๊บเฮาฉีดยาใส่ปุ๋ย แต่ว่าอย่าใส่หลายหว่านออกไกลๆแม่นใส่ร้อยไปเรื่อยๆสมมุติว่าไร่หนึ่งเฮาก็ใส่จักคู่หว่านเซาๆไว้
คือทยอยใส่ไปเรื่อยๆแม่นบ่ ว่านบางๆบ่
แม่นให้เลี้ยงมัน
ได้ใส่หลุมบ่บ่ได้ใส่หลุมบ่
บ่ถ้าใส่หลุมมันตาย
ใส่หลุมมันตาย
ครับ
แสดงว่าหลุมมันเข้ม
มันสิเข้มว่าถ้าเฮาสิใส่รอหลุมมันเฮาต้องใส่ไปไกลๆคือนี่คือต้นหลุมมันแม่นบ่เฮาต้องใส่ห้อยไปไกลๆ
ครับ หมายก็ว่าห่างจากไอ้50เซนประมาณนั้น
แม่นประมาณ50เซนถึง30ถึง40เซนก็ได้
30 40 50เซนแล้วแต่ระยะมันแม่นบ่แต่ว่าใส่ใกล้เลยบ่ได้
แม่นแล้วแต่ระยะของมัน ครับเพราะว่าถ้ามันมุ่งกันแล้วเฮาหว่านเลยบาดหว่านคือหว่านเข้า
บัดนี้มันมีหากอยู่บ่อยู่ในเครือมัน
มีหมด หากสิไปติ่งออกไปมันสิไปจับในดินมันดกเบิ่งก็สิมีหากเลย
โอ้แสดงว่าในเครือเพิ่นนี่มีหากแม่นบ่
แม่นมันสิเป็น
บ่ได้มีแต่อยู่ในหลุม
แม่นบ่มีแต่อยู่ในหลุม
โอ้แสดงว่าที่เฮาหว่านปุ๋ยไปนี่มันได้กิน
มันกินหมดมันสิได้กินหมดบัดเวลามันเท้าไปจอดกันแล้วมันสิได้กินหมดเลย
เบิด โอ้ มันก็เฮ็ดให้งามแม่นบ่
แม่น
บัดนี้ของเฮาที่ยอดใหญ่ๆนี่ยอดใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆนี่ ย้อนว่าหว่านปุ๋ยเอาแม่นบ่นี่
หว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยอย่างเดียว
หว่านปุ๋ย บัดนี้
ฉีดยาเฮาก็บ่ค่อยได้ฉีดมันดอก
หว่านที่ปานใดมัน
หว่านประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าเฮาเก็บ2งวดหรือ3งวดเฮาก็หว่าน
โอ้หมายความว่าเก็บ2-3งวดแล้วก็หว่านแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเบิ่งแล้วนี่โอ้ยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆ
นั่นล่ะของผมเพราะว่า
ขนาดปลูกนาแล้งเลยนะ
หน้าแล้งแต่ว่าปลูกหน้าหนาวใหญ่กว่านั้นนะมัน
บัดนี้ ปลูกนาหนาวใหญ่กว่านั้น
แม่นปลูกนี่ช่วงเขาสิลงปลูกผักนี่
ครับบัดนี้โพดนี่จักไรนี่โพดนี่
โพ่นตัวนี้3งานกับจักตารางวาดอก
โอ้แสดงว่าบ่ถึงไร
หมอ
โอ้
ผมเก็บได้เทียละ1,000 โล
เก็บได้เทื่อละตันพุ่นน่ะ
แม่น
อ่อนซ้อนเด้
ครับ
บัดนี้ตัวนี้นี่ ขายวังแรงนี่ตอนแรกนี่ขายได้จักตันนี่
ขาย
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ตามที่จริงนี่ ถ้าเฮาก็ขาย
จนว่ามันไหวนะตั้งแต่เริ่มงวดแรกฮอดงวดสุดท้ายเนี่ย
คือว่า งวดสุดท้ายนี่ถ้าเฮามันถ้ามันมีราคาถ้าเฮาบ่ค้าน สมมุติว่าบาทหนึ่ง2 บาทเฮาก็ขายไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ขายไปเรื่อยๆบาทเฮาก็หว่านปุ๋ยไปเรื่อยมันสิได้เก็บได้20งวด ยี่ถึง20กว่างวดพุ่นน่ะ25งวดอย่างหลายถ้าฝนบ่ห้ำมันแห้ง
ประมาณจักตันของเฮานี่ได้ประมาณจักตัน
ห่วย เก็บ ผมว่ามัน
ทั้งเบิดเลยทุก
ทุกงวดทุกงวดนี่ห่วยมัน
จนไหวไหมจนไหว
บ่แม่นสิได้เป็น20,000กว่าโลพุ่นบ่
20,000 กิโล
แม่น
20 ตันบ่ต่ำกว่า20 ตัน
20 ตันพุ่นแล้ว
มันฝานก็หลายอยู่แต่
ก็ได้อยู่
ไอ้บักแฟงบ่ถึงไรนี่แหม
ถ้าโลละ2 บาทเฮาก็มีเป็นเงินแน่อยู่ถ้าโลละบาทถ้าโลละ10 บาทถึง5 บาทขึ้นไปนั่นคือว่าซ้ำกันนะครับอันนี้เฮา ถ้าเฮาซ้ำกันนะครับ ขายน้ำเนาะ
โอ้
มันหนักเด้อบักแฟง
คือราคาวางหันกับราคาตัวนี้ก็ บ่ต่ำกว่า
ถ้า แม่นถ้าคือซุมื้อนี่7 บาทได้บัดซุมื้อนี่บ่มีบักแฟงสิขาย
คือซุมื้อนี่หมายความว่า ซุมื้อมันเป็นหน้าฝนเนาะ
แม่นหน้าฝน
หน้าฝนมันพี่น้อง
เฮาต้องเฮ็ดคู
ต้องยกคู่แม่นบ่
แม่นยกคูขึ้นสิมันสูงๆเนี่ย
ครับบ่ให้น้ำท่วมบ่ให้น้ำขัง
บ่ให้น้ำท่วมแล้วก็สิบ่มีโอกาสตาย
ระบายน้ำได้
ระบายน้ำได้เพราะว่ามันสิลงไปน้ำร่องมัน พอรถไถหน่อยเฮาไถคู่ที่แรกไถน้อยๆก่อนบานกะว่ามันสิแตกภูมิเฮาไปไถออกอีกข้างละรอบ
ครับ
ให้มันใหญ่ ให้คู่มันใหญ่ซ้ำประมาณ บ่อันแขนกลัวๆนี่ล่ะ
บัดนี้ปลูกบักแฟงเนี่ยระหว่างหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยตัวใดราคาดีกว่ากัน
หน้าหนาวราคาดีกว่าแล้วก็หน้าหนาวบักแฟงสิดกกว่าหน้าฝน
หน้าหนาวราคาดีกว่า
ครับเพราะว่าหน้าหนาวเขาปลูกผักเด้เขาปลูกผักบ่มีผู้ปลูกแฟง
<laughs>
<laughs> มันก็เลยจังหวะก็พอดี
โอ้หมายก็ว่าเขาไปปลูกแนวอื่น
ครับเขาปลูกผักบันถ้าเฮาก็ปลูกแฟงมันสิได้จังหวะของเฮาพอดี
เขาบ่ปลูก เขากับปลูกแฟงมันว่าบัดนี้แฟงมีหน่อยก็เลยมีราคาแต่ว่าก็ได้ผลผลิตหลายกว่าอีกต่างหาก
บักแฟงมีหน่อยมันก็มีราคา ครับ ได้ผลผลิตหลายกว่าคือว่ามันถึงหนาวนี่ มันสิเป็นหน่วยดกกว่าฝนห่ำ
เออ
กับหน้าแล้งเพราะมันบ่ฮ้อน
บัด นี้ถ้าเปรียบเทียบเนาะไอ้ตัวไร่หนึ่งของเฮานี่ล่ะ วางแรงวางหันนี่เฮาได้อยู่ประมาณจัก20 ตันแม่นบ่
แม่น
20 ตันบัดนี้ถ้าแม่นปลูกหน้าฝนเนี่ยที่ได้อยู่
นะประมาณ30 ตันนี่บ่ขาด30ถึง40 ตัน
แสดงว่า
เพราะว่า เขาก็สิมา ช่วงที่เฮาปลูกสมมุติว่าเขาสิลงปลูกผักแม่นบ่เฮาเริ่มเฮ็ดปลูกแล้วนี่สมมุติว่านี่น่ะเดือน
ครับ
10เดือน11ไปนี่เริ่มปลูกแล้ว
บ่ล็อตนี่ล่ะล็อตที่ปลูกอยู่ซุมื้อเนี่ยคือปลูกหน้าฝนแม่นบ่
แม่หน้าฝนนี่มัน
ปลูกหน้าฝนประมา
หน้าฝนนี่คือหนึ่ง
ณจักตัน
มันเอาแน่นอนว่าเนี่ยหน้าฝนถ้าฝนหึ่มหลาย
ครับ ครับ
หลาย ถ้ามันบ่สูงมันก็โอกาสมันตายหลาย
ครับ
มันสิเหลียงลงเลย มันแม่นถ้าน้ำแช่มันสิเหลียง
แต่บ่ ถ้าเฮารักษาได้นี่
ถ้ารักษาได้นี่มันก็ได้หลายมันก็มีราคา
ประมาณจักตันช่วงฝนนี่
ช่วงฝนนี่ก็สิประมาณ เอาขี้หมูขี้หมาก็สิประมาณ14-15 ตัน
โอ้ ก็ได้น้อยกว่า
ก็ได้น้อยกว่าช่
ช่วงแล้งอยู่แม่นบ่
วงแล้งบานช่วงแล้งนี่ สิมาได้น้อยกว่าช่วงเดือน11 12 เพราะมันถึกหนาว
บัดนี้ช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวบัดนี้
หน่วยมันบ่ห่วงหน่วยมันสิจับมันสิเย็น
ได้อีกเท่าโต
ได้อีกเท่าตัว
คือหน้าแล้งเขาได้อยู่20 ตันหน้าหนาวเขาได้อยู่ประมาณจัก 40 ตันพุ่น
แม่นหน้าหนาวสิไป 40 ตันเพราะว่าหนึ่ง มันสิบ่มีโอกาสร้อนล่ะว่าหน่วยมันสิบ่มีโอกาสห่วงมันสิถูกหนาวถูกลม
โอ้ หน่วยมันจับดีก่อนเถอะ
แม่นหน่วยมันสิจับดีกว่ากัน มันสิเป็นจังซั่น ถ้าปลูกหน้าร้อนนี่หลายตั้งแต่หน่วยมันสินะ สิเหี่ยวสิเน่า
หน่วยมันลวง
มันร้อนมันลวก
หน่วยมันลวงแม่นบ่
แม่น
คืออากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
มันก็บ่ค่อยจับปานใด
ครับ
ถึงว่ารดน้ำ
ครับ หัวน้ำก็บ่ค่อยลงคือหน้าฝนหน้าหนาว
ก็บ่ค่อยลงแม่นบ่
แม่น หน้าหนาวนี่ถ้าโหจังไดมันก็เย็นนะ พอมันลมมันมาซอยบัดมันก็เย็น
มันในการลงทุนตัวใดลงทุนหลายกว่ากันแต่ละช่วง
ประเภทลงทุนนี่
ช่วงใดลงทุนหลายกว่า
บักแฟงบ่มีว่าสิลงทุนหน่อยทุนหลาย ทุนนี่ซื้อป๋องหนึ่งนี่ปลูกจนมา
คือหมายความว่าปลูกยามใดกันลงทุนเท่ากันแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ต่างกัน
บ่ได้ต่างกัน
หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนก็
แม่นถ้าเฮาบ่อยากลงทุนถ้าหน่วยมันใหญ่เฮาก็เอาไว้พาหน่วยมันเอาในมาตากแดดแห้งไว้ 3-4 มื้อเฮาก็ปลูกก็ได้
แต่ว่าบ่มีผลแม่นบ่ คือหมายความว่าเฮาเอาในจากสวนเฮานี่ปลูกกัน
บ่ยลากบ่ได้เคยซื้อป๋องจักเที่ย มีแต่เอาน้ำผมล่ะนั่นถามเรานั่น
<laughs> โอ้
เอาน้ำผมที่ไปปลูกเท่าเดือนนี้
ของลุงรักนี่บ่เคยซื้อในเลยแม่นบ่
แม่นบ่เคยซื้อ
เอาจากหน่วยแม่นบ่
เอาจากหน่วยอย่างเดียวเออ
จากหน่วยจากสวน แต่ว่ามันบ่
มัน
ขนาดบ่ลดลงบ่ ปริมาณบ่ลดลงบ่
บ่ลดแต่ว่าเป็นหน่วยอันนี้ดีแต่ว่าการตลาดนี่มันสิแพ้บักแฟงป๋องเขา
บ่ลดลง
แพ้เพราะหยังเพราะว่าของเฮามันกลายพันธุ์
ครับ
ของเขามันสิอยู่ในเกณฑ์ของเขาเลย ในเกณฑ์พันธุ์ของเขา
นั่นคือข้อต่างมันบ่
แม่นบาดนี้ ถ้าบักแฟงมีราคาบ่ได้เกี่ยวกับป๋องบ่ป๋องในบาดเออ
<laughs>
ในก็ยังขายดีคือกัน
ในก็ขายดีแม่นบ่
แม่น บ่ได้เกี่ยวกับป๋องถ้าเฮาบ่อยากลงทุนหลายก็คือผ่าในมัน เอาหน่วยของตาเฮามาผ่าแล้วก็ตากแห้งไว้
คือหมายความว่าเอาหน่วยแก่ไว้แม่นบ่
ครับ
หน่วยแก่แล้วพาในตากแดดไว้
แม่น
กับปลูกในช่วงต่อไปเลยแม่นบ่
ปลูก ช่วงต่อไป
โอ้
อย่าให้มันขวบปีในบักแฟงแต่ขวบปีนั่นคือเฮาบ่ได้อัดใส่ป๋องแม่นบ่ล่ะ
หมายความว่าปลูกช่วงเดียวเลยแม่นบ่เพราะแต่
ปลูกคือว่าสมมุติว่า ปีนี้เฮาไว้
ครับ
เฮาก็ปลูกเลย
ปลูกเลยแม่นบ่
แม่นอย่าให้มันถึงปีหน้าปีหน้าปลูกเอาไว้มันปลูกบ่ออก
ปลูกบ่ออก
ครับมันจะเป็นจังซั่น
บัดนี้
3 มื้อ 4 มื้อมันแห้งปลูกได้เลยบักแฟง
<laughs> คือขอให้แต่ในแห้งวันเถาะ
ขอแต่หน้าแห้ง
ปลูกติดเลย
ปลูกติดเลย
หน่วยก็ดีคือกัน
ด้วยก็ดีคือกัน
แต่ว่าอาจจะ
แต่ว่าประเภทถ้าตลาดเขาต้องการบัดนี้เขาต้องการบักแฟงป๋องช่วงเวลาบักแฟงทางโคราชตีออกมาบักแฟงเขามันสิงามกว่าเฮาเป็นบักแฟงป๋อง
คือตอนนั้นคือคุณภาพมันบ่ลดแม่นบ่แต่ว่าของเฮานี่เอาจากในจากหน่วยนี่ก็ลดอยู่แม่นบ่คุณภาพ
แม่น คุณภาพบ่ลด กับ คุณภาพนี่ลดน้ำหลังลดน้ำมาราคาเฮาบ่ถึงเขา
ข้าวบ่ถึงเขา
แม่นเขาขาย4 บาทเฮาสิได้ขาย
โอ้
3มันสิเป็นจังซั่น
เขาเจ้าแนมฮู้ซั่นบ่เนี่ย
ฮู้เลยเพราะบักแฟงป๋องกับบักแฟงบ่ป๋องเขาสิเบิ่งออกเลย
คือพ่อค้าฮู้
ฮู้ปั๊บเลยผู้มาซื้อฮู้ปั๊บเลย
<laughs> โอ้พ่อค้านี่ก็เก่งปานนั้นเนาะ
เก่งจนว่าพุ่นล่ะบานถ้าบักแฟงบ่มีนั่นบ่ได้เกี่ยวกับป๋องบ่ป๋องบัด
โอ้
ถ้าบักแฟงมีราคานั่น โตพาจะขายดีมันมีน้ำหนักกว่ากันอีกบัดกับบักแฟงป๋อง
บัดนี้ค่าปุ๋ยนี่แพงปานใดครับปุ๋ย
ปุ๋ยนี่
ไร่หนึ่งใส่เบิดหลายปานใด
ไร่หนึ่งนี่ก็สิประมาณ ถ้าเฮาสิได้ ถึง20ถึง25เที่ยเก็บแม่นบ่
ครับ
ก็สิประมาณสอบ
กระสอบเดียว
แม่น
มันก็ไร่ละสอบ
แม่นเพราะว่าเฮาหว่านไปเรื่อยๆเฮาบ่ได้ใส่หลายแหม
ใส่ ใส่ปุ๋ยสูตร
ใส่ยูเรียเฮานี่แหละ0 10 30นี่ติ ถ้าเฮาอยากให้มัน
เอาสูตรต่ำๆนึงตัวแม่
แม่นสูตรต่ำๆก็ถือกันเนาะ
โอ้ยราคาก็ถูกตัวซั่น เอาบ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตร15 15เลยบ่
ถ้า15นั่นก็ใส่ได้ขอให้เป็นเลียใบ
โอ้ต้อง
เลียใบกับยาลา
โอ้บัก
เพราะว่าหน่วยมันสิ เหลี่ยมกว่ากัน
โอ้แต่แม่นของใส่เรือใบกับยาลานี่คุณภาพปุ๋ยมันดีแม่นบ่
คุณภาพปุ๋ยดี
บัดนี้มันส่งผลกับคุณภาพบักแฟงเฮาแม่นบ่
แม่น
เออ
มันจะสิแลดีกว่ากัน
เอาถ้าพี่น้องสนใจนี่ขอเบอร์แหน่เบอร์หยังก่อนฮะ
062
062
102
102
3070
3070 ถ้าเว้าถึงบักแฟงนี่ถามได้
แม่น ครับ
บ่มีปัญหา เพราะว่าปลูกมาตลอด
มีปัญหา ปลูกตลอดบ่เคยว่าบ่ปลูก
บ่เคยว่าบ่ปลูก
ปลูกอย่างเดียว
เซียนบักแฟง
ขอแต่ว่าให้เฮาปลูกให้มันถูก เดือนคู่อย่าไปถืกให้เดือนขีก
เขาว่าเดือนคู่นี่
เดือนคู่นี่คือว่าเดือนเฮาสิไปออกเดือน8แม่นบ่ ถ้าเดือน7เดือน7มันบ่มีงานเด้
โอ
มันสิไปออกเดือน8เดือน8สิเป็นงานบวชงานหยังจังซี่แหมคือเดือน6จังซี่แหม
้ ปลูกเดือนคู่มันจะออกเดือนคู่
แม่น
ปลูกเดือนคีมันจะออกเดือนคี
แม่นถ้าเดือนขีกมันสิบ่ค่อยมีราคามันสิบ่มีงาน
โอ้คืองานบุญบ้านเฮาแม่นบ่คือปลูกใส่งานบุญบ้านเฮาหั่นเถาะ
ถ้าปลูก แม่น ถ้าแม่นถ้าเฮาปลูก ช่วงเดือน9เดือน10มันสิไปออกเดือน12เดือน12มันสิถือกับงานแต่งงานงานอิหยังไปจังซั่นนะขึ้นบ้านใหม่ไปจังซั่น
บัดนี้จากที่เฮาเหน็บในนี่ เวลาโดนบัดใดค่อยได้เก็บรอบแรก
ในนี่บ่ถ้างามไว้บ่ได้เกี่ยวกับเวลา
ครับ
คือว่าถ้ามันงามไว้คือออกมันแตกพุ่มไว้คือเป็นหน่วยเลยของแฟง
ประมาณเดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งกับเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆประมาณ 45มื้อเก็บหน่วยได้
แม่น แม่นเก็บหน่วยได้
แสดงว่าเฮาคาดการณ์ได้ว่าประมาณ45มื้อเฮาเก็บ
แม่น
แล้วก็ปลูกเดือนคู่
ถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิบ่ให้มันงามไหม
ครับ
ถ้าสิบ่ให้มันงามไหมถ้าว่าราคามันบ่ดีเฮาก็อย่าทันใส่เร่งปุ๋ยมัน
ครับ
ถ้าบ่ต้องเร่งปุ๋ยมันหวานมันก็สิค่อยไปของมันเรื่อยๆชะลอไว้ก่อนบานกะว่าราคามันสิดีเฮาเฝ้าเอาปุ๋ยใส่
ก็ชะลอไว้ ค่อยเร่ง
ค่อยเร่งแล้วก็ ต้นน้อยมันนี่ช่วงมันสิเป็นพุ่มเป็นได้ใบสองใบนั่น เอาปุ๋ยเฮาแช่น้ำ ปุ๋ยเฮาแช่น้ำเอาน้ำมันนั่นไปหยอดใส่ขุมมันใส่กล่องเฮา
โอ้
ใส่กล่องเฮาทางใส่เงาใส่เงามันเลย
หมายว่าฉีดพ่นใส่เงาเอา
พ่นใส่เงาอย่างเดียวเอาทางใส่เงาใหญ่มันถือใบถ้าถือใบมันลวก
ครับ
เพราะว่าน้ำปุ๋ยเฮา
ถ้าเขาจะเร่งก็คือเอาปุ๋ยละลายน้ำ
ถ้าปุ๋ยละลายน้ำถ้าเฮาสิเร่ง
แล้วก็ไปพ่นใส่เงา
ไป ทางใส่เงามันเลยทาง
บ่ให้ถือใบแต่ว่าถื
บ่ให้ถือใบแต่ถือใบมันสิลวก
อต้นเป็นหยังบ่
ถือต้นบ่เป็นหยัง
ถือต้นบ่เป็นหยังเพราะต้นมันแก่แล้วเนาะ
แม่น ต้นอ่อนเฮาก็บ่เป็นหยัง
ต้นก้อนบ่เป็นหยัง
แม่นเพราะมันเป็นน้ำปุ๋ยมันบ่แม่นอันนี้กากมัน
โอ้บ่ลวกต้นแต่ว่าลวกใบ
บ่ลวก ลวกใบถ้าให้ถือใบคือลวก
นี่คือวิธีการเร่ง
แม่น การเร่งของมัน
เอาเคล็ดลับวิธีการปลูก บักแฟงเนาะบักแฟง
ครับ
บ้านเฮาให้ได้ราคา ประมาณนี้ล่ะครับ
ให้มันปลูกใส่เดือนคูอย่าปลูกใส่เดือนจีก
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง รอบต่อไปมาฝากพี่ฝากน้องตอนนี้กำลังเป็นพุ่ม
กำลังสิตกเป็นพุ่มตัวมันแล้วมันฝนตกห้ำเนาะฝนตกห้ำบานนี่ตัวมันเป็นพุ่มมันก็เป็นตัวกำลังสิขึ้นก็ขึ้นมันเป็นเหน็บใหม่เนาะ
ครับ มันขึ้นบ่พร้อมกัน
มันขึ้นบ่พร้อมกัน
เพราะว่าเวลาออกถึกฝน
มันถือฝนเพราะว่าเหน็บลงมันฝนห้ำเลย
กะโต
ฝนห้ำเลยบานมันดินมันแน่น
ติดก็มีโตบ่ติดก็มีเห็นบ่พอเฮาปลูกในสด
แม่น ปลูกในสด
เฮาบ่ได้เพาะกะ
แม่นเฮาบ่ได้เพาะใส่ถาด
ครับ
ถ้าเพาะใส่ถาดมันสิบ่เหี่ย มันสิบ่เหี่ยเพราะหยังมันสิเหลียงไว
มันเหลืองไว
มันเหลียงไว มันบ่คือเฮาเอาในมันปลูกเลย
โอ้ ถ้าปลูกในนี่ระบบฮากมันดีกว่า
ระบบฮากมันไปดีกว่า เพราะว่าเฮาได้ปลูกใส่ดินเด้
ครับ
บานต้นนั้นมันสิมีอันนี้ย่องอีหยังของเขาแม่นบ่
ครับ
เฮาสิไปปลูกบานนี้ เพียย่องม้วนมันสิออกจากต้นนั้นออกได้
เพื่อจะออกจากไอ้ตัวเบ้ามัน
เพื่อสิหากินออกจากเบ้าได้ ต้นนี้คือเฮาเอาลงใส่ดินแล้วฮากมันสิไปเองมัน
แต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่ว่ามันบ่ได้งอก 100%
แม่น
เพราะว่าบางช่วงบางเวลาเนาะ
แม่น
มันก็บ่ได้ แต่ว่าถ้าแม่นถ้าปลูก
ระยะ
ถ้าปลูกหน้าหนาวนี่บ่มีปัญหาเลย
ถ้าปลูกหน้าหนาวนี่ความห่างของมันนี่ ประมาณ 70 เซนต่อขุม แต่ว่าความกว้างของมันประมาณ 2 เมตร
2 เมตร
แม่น
อันนั้นหน้าหนาว
หน้าหนาว เพราะว่าหน้าหนาวมันสิเท้าเคียไปไกล ไกลกว่าหน้าร้อนกับหน้าฝน
แสดงว่าหน้าร้อนนี่ปลูกถี่
ปลูกถี่ ปลูก 50 เซน
50 เซน
แต่ว่าความกว้างมันอันเมตร 50
ครับ โอ้ ระยะของแต่ละช่วงเวลาก็ต่างกัน
แม่น
บ่แน่นอน
ต่างกัน บ่แน่นอน
ช่วงฤดูร้อนนี่ถี่แน่
ถี่แน่
ฤดูหนาวนี่อากาศดี
อากาศดี ใหญ่ เพราะว่า
ใหญ่เร็วก็ห่างแน่
มันสิใหญ่ไว ห่างแน่ บานแต่มันสิไปมุ่งกันเอง ครับ แต่ว่าถ้าเฮาปลูกว่าหน้าร้อนนี่คือหนึ่ง เฮาอาศัยว่ามันชุ่ม
มันชุ่ม
มันปลูกถี่มันชุ่ม
ครับ
มันชุ่ม
ดูแลง่ายนำ ดูแลง่ายนำ
ครับ ดูแลง่าย
แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยบัดนี้
หน้าฝนนี่เฮาก็ปลูกห่างกว่าหน้าแล้ง เพราะว่า
ห่างกว่าหน้าแล้ง
แม่น
แต่ว่าก็
แต่ว่าก็เฮาก็ต้องเฮ็ดคูมัน
เฮ็ดคู
แม่น
อันนี้คือข้อเสียของหน้าฝนเนาะ
แม่น หน้าฝนนี่ต้องเฮ็ดคู
ครับ
ถ้าเฮ็ดคูนี่โอกาสตายบ่มี
บ่มีเลย
แม่น
เพราะปลูกในโพนนำ
แม่นปลูกในโพน
เฮ็ดคูพร้อม
เฮ็ดคูลงไปกะว่า
ครับ
มันค่อยลงไปทางไหน เฮาก็ไถคูลงไปทางนั้นน่ะ
ไถตามค่อย น้ำสิไหล เฮ็ดตามค่อย อย่าเฮ็ดขวาง
บ่ต้องเฮ็ดขวาง ถ้ามันค่อยไปจังซี่ เฮามาเฮ็ดขวางสิ น้ำมันไหลลงบ่ได้ มันก็สิไหลลงไปคือเก่า
ครับ ครับ
เพราะเฮาต้องไล่ไถเอาตามมันค่อย
เอา สำหรับคนที่สนใจบักแฟงเนาะ บักแฟง สอบถามตามเบอร์นั่นล่ะ เดี๋ยวเอามาฝากใหม่ครับ เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ <laughs> พื้นที่หม่องนี้ประมาณไร่หนึ่งครับ ปลูกอยู่ในโพนนาโพนต่ำๆ บ่แม่นโพนสูง แต่ว่าในเรื่องของการแตกยอด การออกดอกออกหน่วย ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เครือบ่หนาครับ เครือบ่หนา แต่ว่าดอกหลาย หน่วยดก